พี่ครับลด ความเร็วลงหน่อยได้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือแทนที่มันจะลดมันเร่งความเร็ว จากมันขับอยู่100ดีๆมันขับเป็น110 120เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เราพูดอะไรผิดเหรอวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หรือเราเป็นเด็กหรือมันเป็นผู้ใหญ่ หรือยังไง สวัสดีครับ สมัยที่ เริ่มทำงานแรกๆเราจะทำ ทัวร์โดยการพาลูกค้าไปส่งตามโรงแรมต่างๆในต่างจังหวัด เขา <coughs> เรียกว่า transfer tour เนาะไม่ได้เป็นการ พาไปแหล่งท่องเที่ยวเราอธิบายนะครับแต่เป็นการ รับเขาจากจุด A ไปยังจุด B จุด A ส่วนใหญ่ก็จะเป็น จากสนามบินนะครับจุด B ซึ่งเป็นเป้าหมายเนี่ยหรือ ปลายทางของพวกเขานี่ก็จะเป็นโรงแรมต่างๆใน กรุงเทพหรือต่างจังหวัดวันนั้นจำได้เลยเราพาเขาไปที่ชะอำนะครับรับจากกรุงเทพไปชะอำรับจากโรงแรมมนเทียนถ้าจำไม่ผิด แถวสุรวงศ์นะครับแล้วก็จะไปที่ ชะอำเราใช้ปกติ เราใช้รถบริการ ร่วมก็คือเป็นรถตู้จากข้างนอกนะครับเพราะว่าครอบครัวเป็นครอบครัวเล็กนะครับ แล้วพอรถคันเล็กเนี่ยมันจะชอบมีปัญหา คือแอร์มันจะเย็นมากถ้าเกิดว่าระบบแอร์ดีระบบแอร์มันจะเย็นมากนะครับแล้วก็บางคันเป็นรถใหม่ก็ปรับได้แต่ถ้ารถไม่ใหม่มันจะปรับไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นอะไรปรับแล้วก็ยังเย็นอยู่แล้วก็จะเป็น ข้อถกเถียงกันสมัยก่อนว่ารถคันนี้เย็นไปรถนี้ลมแรงไปปรับ ส่วนโชเฟอร์ก็จะมี story ของเขา ปรับน้อยกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำแข็งมันจะเกาะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่อยู่ ตรงกลางก็คือคนที่เป็นมัคคุเทศก์ไกด์อันนี้ต้องแก้ปัญหา ให้ความ สะดวกสบาย กับลูกค้าแล้วก็ต้องดีลกับคนที่เขาเรียกว่าเป็นโชเฟอร์เนี่ยครับ นะ ปัญหาบางทีไม่ได้เกิดจากงานนะครับแต่จากเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยงานของเราคือลูกค้าแต่เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย คือ ไม่ใช่ตัวถ่วงลูกค้า <laughs> เหมือนเขาจะไปอำนวยความสะดวกแต่ว่า พอความไม่ชัดเจนในบทบาทหน้าที่ ของ เขาในบางส่วนและการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีของเราในบางส่วนมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งมัน ดูแย่ลงได้ในบางครั้งหรือบางครั้งมันทำให้ทัวร์นั้นเสียหายไปเลยนะครับ มีอุบัติเหตุมี ความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับรับผิดชอบกันบานเลยนะครับ ก็เหตุการณ์นั้น ดำเนินไปนะผมรับจากมณเฑียรสุรวงศ์ขึ้นไปนะท่องเที่ยวเป็น Family นะครับประมาณ 4-5 คนนี่แหละแต่ว่าเขามีเด็กด้วย ทีนี้พอขึ้นทางด่วนปั๊บรถเริ่มวิ่งได้รอบแล้วเนี่ย อากาศมันก็จะเริ่มเย็นในรถก็จะเริ่มเย็นทั้งที่ข้างนอกอาจจะร้อนก็ได้ นะครับ เริ่มเย็นมาก แล้วคนขับรถก็ ค่อนข้างจะใช้ความเร็ว นิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าเขารีบอะไรหรือเปล่านะลูกค้าก็ ฝากมาจากทางด้านหลังว่าช่วยลดความเร็วแล้วก็ลดแอร์ลงหน่อยได้ไหม นะเราก็เลย แจ้ง เข้าไปตามนั้นเพราะว่านั่งอยู่ข้างกันอยู่แล้วนะครับแจ้งโชเฟอร์ไป โชเฟอร์ก็ มีอาการหงุดหงิด นะไม่รู้หงุดหงิดเพราะอะไร พอส่งลูกค้าเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับก็คือต้องกลับด้วยกันนะครับเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย สัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับ มันมีรถที่ตีกลับจากชะอำหัวหินเข้ามากรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้าง แทบจะไม่มีเลยครับต้องหวังพึ่งกันต้องช่วยเหลือกันนะครับ ขากลับเนี่ยงานก็เข้าเลยเพราะว่า โชเฟอร์คนนี้ เขา เหมือนเขากดดันอะไรสักอย่างนะจากการที่เราไปบอกเขา นะ บอกให้ลด เขาก็เร่ง speed ขึ้นนะครับเหมือนกับจะแกล้งเราอะนะครับ ไม่ใช่เร่งธรรมดาเร่งแล้วแซงแซงแล้วก็บ่นสบถไปด้วยนะครับด่าไปด้วยนะ ตอนนั้นเราก็เพิ่งเข้าอยู่ในธุรกิจนี้ใหม่ๆเราก็กลัวมากว่าตาย ตายหรือเปล่าวะกูจะตายหรือเปล่าวะนึกในใจเนาะ ก็ เราก็ไม่กล้าพูดอะไรกับเขาเลยเพราะว่าเอ๊ะ เขาน่าจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาอะนะครับเหมือนกับจะมีอาการทางจิตทางประสาทนิดนึง คือหน้าที่ของเราคือเราไม่คงไม่ไปอธิบายความมากมายเพราะว่าที่เราทำเนี่ยมันก็คือ ทำตาม หน้าที่และสิ่งที่ เรา ได้รับสารมาจากลูกค้าก็บอกต่อนะครับเพื่อความสบายและความปลอดภัยของทุกคนนั่นแหละนะครับ แต่เขาคิดเป็นอย่างอื่นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้แต่ว่า ข้อ พึงสังเกตแล้วก็ข้อพึงระวังก็คือว่าการ ที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นจิตเป็นประสาทจริงๆนะครับเขาไม่ต้องการอะไรที่กระทบกระเทือนความรู้สึกเขามากนะครับซึ่ง ไอเราที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่เคยทำงานด้วยกัน เราก็ไม่รู้ เราวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง ของเรากับเขาแค่ฉันนั่งข้างๆเธอฉันไม่ได้อยากรู้อะไรเรื่องของเธอเพราะฉันต้องดูแลแขกนะพอเราดูแลลูกค้าแต่ลืม สื่อสารกับเขาทางอารมณ์เนี่ยนะครับ เราก็ไม่เกิดความเชื่อมโยงนะครับ ไม่รู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเรากับเขาทำงานด้วยกันนะครับแต่เขาอาจจะรู้เขาน่าจะรู้สึกแค่ว่า งานจบแล้ว ที่เหลือก็อยู่กับไอเนี่ย มันไม่ใช่ เพื่อนร่วมงานกันแล้วนะ เป็นคนแปลกหน้าซึ่งไอก็ไม่ค่อยพอใจที่อยู่ทำ ที่อยู่พูดอย่างนั้นกับไอนะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นะครับก็ ครั้งนั้น เขาขับประมาณ103 104นะครับรถ Toyota แวนเล็ก ไฮแอทนะครับขับแล้วมีสวิตช์สวัสดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ด่าไปด้วย นะครับ เรานั่งอยู่ข้างหลังเราก็ จะลงก็ไม่ได้เพราะว่า เราก็ไม่มีรถกลับ <laughs> จะอยู่ต่อก็ เอายังไงดีวะก็นึกในใจนะ แต่เขาก็ทำอยู่ ช่วงหนึ่งครับแล้วก็กลับมา โหมดธรรมดาปกตินะครับ แล้ว ก่อนลงเราก็มองหน้าเขาอยู่นะแล้วก็ขอบคุณเขา นะแล้วก็ขับรถปื้นออกไป <laughs> ขับรถปื้นออกไปเลย เรารู้สึกว่าโอ้โหเรารอดตายเว้ย เราก็จำกรณีนั้น มาตลอดเลยนะว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะเราใช้คำรุนแรงเกินไปหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ อาจจะเป็นไปได้ว่า เราเลือกใช้คำที่มัน <coughs> ในอารมณ์นั้นเนาะลูกค้าเขา สื่อสารมาเราก็บอกไปตรงๆนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ข้างๆกันนะครับ เราอาจจะใช้ wording ที่ผิดพลาดไปนะ แทนที่จะ ใช้ wording ที่ มันอาจจะดูแล้วซอฟต์สำหรับเขาเราก็ใช้ wording แบบ direct นะครับ สารจาก A มา ส่งมาถึงเราเราก็ส่งเราเป็น B แล้วเราก็ส่งเสมือนว่า A ส่งมาถึง C เลยเราไม่ได้เอามาสกัดก่อนให้มันดูซอฟต์ดู เขาเรียกอะไรละมุนละม่อมกว่านั้น ดูน่าประทับใจกว่านั้นนะครับก็เลย ได้บทเรียนว่าอ๋อ โอเคถ้ามีคนอยู่3คนถ้าคนที่1พูดมาคนที่2แล้วฝากถึงคนที่3เนี่ยนะครับคนที่2คือคนที่จะ ตัดสินใจว่า ไอ้เนื้อหานั้นนะครับมันควรจะถูก ดัด ให้มันเข้ากับคนที่3โดย นึกถึงจิตใจคนที่3ด้วย นะครับคือไม่ทำร้ายจิตใจเขาอะ พอดีว่าจิตใจโชเฟอร์หรือคนที่3ของเราเนี่ยน่าจะมีอาการทางประสาทอยู่นิดนึง เนาะเพราะว่า เวลาขับรถอยู่ตลอดเวลาเนี่ยขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับบางทีมันก็มีความเครียดสะสมอะไรเงี้ยเขาอาจจะ มีความเครียดสะสมนะแต่แน่นอนว่าเขาอยู่หน้าพวงมาลัยเขาก็รู้ว่าอันไหน safe สำหรับเขาคงไม่มีใครอยากเป็นอะไรนะครับหรืออยากซิ่งถึงขนาดอยากพาไปแหกโค้งดับ พระราม2อะไร <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้น นะครับก็เลยได้บทเรียนว่าต่อไปเวลาเราคุยกับคนที่ ส่งสารต่อเนี่ยนะครับ เรา ดูฝ่ายตรงข้ามที่เราจะส่งต่อให้เขาด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนประเภทไหนเป็นคนประเภทแบบ ชอบสื่อสารตรงๆหรือสื่อสาร แบบอ้อมค้อมเขาเป็นคนคิดเยอะเขาเป็นคน เก็บรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับแล้วก็เลือกวิธีการสื่อสารให้ถูกต้องนะครับ ก็จะลดความขัดแย้ง นะลดปัญหาในที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นปัญหาในสุดท้ายคนที่ต้องรองรับกรรมก็คือเรานั่นแหละครับกับ คนคนนั้นด้วยในบางครั้งแต่หลักๆคือเราจะเจ็บตัวโดย ไม่รู้ตัวด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์นะครับ สำหรับทุกคนที่ กำลังสื่อสาร กับใครบางคนนะครับ ลองวิเคราะห์เขานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเลือกน้ำเสียงนะครับ หรืออาจจะ ใช้แบบเทคนิคโคชชิ่งนิดหนึ่งก็คือว่า ชมก่อน อย่างเหมือนเขาบอกว่าเขาเรียกว่าแซนด์วิชโมเดล ชม นะแล้วก็บอกข้อสังเกตแล้วก็ชมปิดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์เฉียดตาย ในงานนะครับกับโชเฟอร์ ผู้บ้าคลั่ง